สวัสดีครับ มาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมีข่าวดีของ FC วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยนะครับ ที่จะได้รับชมการถ่ายทอดสดจากช่องวันในรายการ AVC Cup for Women 2022 ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ในระหว่างวันที่ 21-29 สิงหาคม 2565 ช่องวันจัดการถ่ายทุกแมตช์เลย แข่งขัน AVC Cup ครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดลองบอลสูตรนะครับ ได้ปรับจูนผู้เล่นทำความเข้าใจปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาด และก็พัฒนาเพิ่มเติมในการแข่งขัน AVC Cup ครั้งนี้นะครับ โดยที่ช่องวันเตรียมถ่ายทอดสดทุกคู่นะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังต่อไปนี้ครับ ในวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคมนะครับ ไทยจะพบกับญี่ปุ่นเวลา 14 นาฬิกา 45 นาที วันจันทร์ที่ 22 สิงหาคมพบกับทีมชาติออสเตรเลีย เวลา 14 นาฬิกา 45 นาที วันพุธที่ 24 สิงหาคมพบกับทีมชาติไต้หวัน ในเวลา 14 นาฬิกา 45 นาทีเช่นเดียวกัน และแมตช์สุดท้ายครับ ในรอบแรกก็จะเป็นการพบกับคาซัคสถานในเวลา 14 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ เวลาเดียวกันทั้ง 4 วันเลย ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ FC แฟนคลับกองเชียร์ไทยจะได้ติดตามชมผลงาน และติดตามเชียร์นักตบสาวไทยในรายการ AVC Cup ก็เป็นเวลาถ่ายทอดสดในช่วงที่เป็นเวลางานประจำนะครับ ก็หลายๆท่านก็คงจะต้องหาเวลาดูหาเวลาเชียร์นะครับ หรือติดตามผลย้อนหลังหรือว่าคลิปย้อนหลังได้ตาม YouTube นะครับ น่าจะมีให้ชม หรือว่าติดตามผลย้อนหลังนะครับ ก็คงจะเป็นในช่องทางของช่องวันนี้แหละ ก็คงจะได้เอามาให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง ขอให้นักกีฬาไทยทำผลงานให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็เชียร์เหมือนเดิมครับ ใครที่มีอะไรคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ